เอาละครับทุกคนตอนนี้กับช่อง Dogking TK นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาเล่นกันแบบ Grandma นั่นเองหรือว่าคุณย่านะ ก็เป็นแบบแนวเนื้อเรื่องหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าผจญภัย เราจะไปเล่นกันใน chapter 1กันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา let's go ไปเลย เข้ามาแล้วเกมนี้มี jump scare เสียงดังและฝันร้าย โอ้โห มีฝันร้ายด้วยครับ คุณยายรักคุณเสมอ โอ้โหหลอนมาก ต้องมาตามหาคุณยาย มาหาคุณย่าสิ เอ้า แล้วเมื่อกี้บอกคุณยาย โอ้โห สรุปหาย่าคุณย่าหรือคุณยาย มีการเสียง jump scare สุดหลอนด้วยครับ เป็นสัญญาณว่ามีแน่ครับ เจอยังไงก็เจอแน่ jump scare ตอนนี้ก็มีเทียนมาให้เราหนึ่งเล่ม เทียน ให้มาทำเพื่ออะไรไม่รู้ครับ ไม่มีความสว่างเลย ตอนนี้ก็โอ้โหภาพโปสเตอร์สุดหลอนนี่คุณยายเรา อันนี้ใช่คุณยายแล้วไหมเนี่ยดูภาพโปสเตอร์สุดสยองขวัญ เล่นคนเดียวเลยครับ กดโซโล่ อันนี้คืออะไร มีเทียนตั้งอยู่กลางไว้นี่ ภาพวาดเหล่านี้น่าสงสัย ทุกคนตอนนี้เราเจอประตูแล้ว เหมือนจะต้องอะไรเนี่ย มีจดหมายเขียนไว้ด้วย เดินเดินเดิน อะไร jump scare jump scare มาไวเกินให้เดินอะ มีห้องหนึ่งอีกแล้ว จะเป็นต้องใช้ key อ๋อ ต้องแหกกุญแจก่อนทั้งนั้นนะ เดี๋ยวน่าจะต้องกลับไปรูปภาพเมื่อกี้แน่เลย ที่มันบอกรูปภาพนี้น่าสงสัย โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วรูปภาพนี้ แปลว่ามันต้องอยู่หลังรูปแน่เลย นี่ไงว่าแล้วรูปหล่นลงมาเลย น่าจะต้องโดนรูปหรือว่าคลิกที่รูปไม่รู้นะ ถึงมันจะหล่นลงมาเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราทำการเดินต่อกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้เราก็เดินมาถึงไอ้ตรงประตูอีกประตูละ ก็คือเดินมานานมาก โอเค แต่มันเปิดได้ อุ้ย โอ้ย มีการแอบมาตรงบันไดเว้ย มีการแอบมาตรงบันได <laughs> jump scare บันไดไงแบบขึ้นไปจะโดนไหมน้อ เดี๋ยวเราขอไปห้องข้างๆก่อน อะไรอะ เหมือนเราต้องหาแฉลงหรืออะไรสักอย่าง เฮ้ย ไม่น่าใช่ น่าจะเอาไว้ปลดล็อกนั่นแหละ ไม่กุญแจก็อะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวขอหาก่อนละกัน อันนี้คืออะไร กุญเนี่ย เจอเลยเว้ยกุญแจ กุญแจห้องสมุด แปลว่าข้างบนต้องมีอะไรอย่างแน่นอน เพราะเมื่อกี้มันมีตัวอะไรมาต้อนรับเราเลยอะ แต่ขอเดินไปดูตรงนั้นก่อนแล้วกัน เผื่อเจออะไรเพิ่มเติมอีก ก็เข้ามาละ ไอ้กระดาษอะไรเนี่ย มองไม่ชัดอะ รู้สึกว่าอะไรสักอย่าง เหมือนว่าเขาสแปมนะครับ ตอนนี้เขาสแปมคำพูดอย่างมากเลย ในจดหมายที่เขาได้ทำการเขียนลงไว้ ก่อนที่เขาจะไป จดหมายของคุณย่าแล้วนั่นเอง หรือคุณยายไม่รู้นะ งงกับชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปต่อเลย เพราะตอนนี้เราก็มีกุญแจแล้วไง ก็สามารถเปิดได้แล้ว โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ ดูภาพดิ แต่ภาพที่ อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรวิ่งผ่าน อะไรวิ่งผ่านมาทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ไปต่อเลยดีกว่า เพราะว่าเริ่มหลอนๆแล้วตอนนี้สรุปผีมันวิ่งเข้าหาเราหรือว่ามันวิ่ง ออกหาเราวะทุกคน มันวิ่งหนีเราหรือ เราวิ่งหนีมันวะ เฮ้ยเนี่ยห้องอันนี้ห้องอะไรอ่ะมันจะเป็น ห้องที่มีแสงไฟอุ้ยมีกระดูกใครอยู่ด้วยเนี่ย กระดูกคุณย่าหรือเปล่า จะไปต่อกันเลย ตอนนี้ก็อุ้ยห้องนี้คือห้องอะไรเนี่ย ผมมีกระดูกแขวนไว้เต็มเลยอะ อะไรของกระดูกพวกนี้วะเนี่ยอุ้ยกระดูกหล่นลงมาใส่หัว โอ้มึนตึ๊บเลย แล้วก็ต้องมีอะไรแน่นอนอย่างเงี้ย มีกระดูกลงมาใส่หัวด้วยอะน่ากลัวจัด ขอเปิดประตูไปก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เดินไปต่อเดินกันต่อเลยยาวๆเลย อะไรเนี่ยแบล็ค อะไรวะทุกคน มันจะมีอะไรแน่เลยอ๋อต้องหาแฉลง ใช่ไหม มันจะต้องหาแฉลงนะครับเพื่อมางัดไม้ตัวนี้ เดี๋ยวขอหาก่อน ตรงนี้ไม่มีแฉลงอะ ไม่มีเลยตรงเนี้ยแปลว่าต้องเดิน แปลว่าเราต้องเดินไปต่อครับ โอ้เสียวไป jump scare เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าแถวๆนี้แหละน่าจะห้อง น่าจะอยู่ในที่ไหนสักห้องโต๊ะนี้ไม่มี โอเคไปได้โต๊ะนี้ไม่น่ามี น่าจะวางไว้บนโต๊ะแหละเพราะถ้ามีโต๊ะแบบนี้ ห้องนี้ไม่น่ามีอ่ะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกัน ห้องนี้ก็ มีไหมไม่มีว่ะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้ว crowbar โอเคเดี๋ยวเราเอาไปงัดไม้ที่มันขวางทางเราดีกว่า เพื่อจะได้ไปต่อนั่นเองเพราะว่าตอนนี้แบบ ดูจากทรงแล้วทางน่าจะยาวไกลเลยนั่นแหละ นะครับตอนนี้ก็มาแล้ว อ่ะงัดทำการงัดเลย โอเคไปกันต่อดีกว่า เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางแน่เลยน่าจะอีกยาวไกลเลยกว่าจะครึ่งทาง ว่าเหมือนแบบมันใหญ่มากเลยนะ แบบเนี้ยดูเขารูปภาพอะไรติดเต็มหมดเลย เดี๋ยวขอเดินยาวๆไปก่อน ห้องเฮ้ยไฟดับโหสวยแล้วล่ะ งั้นวิ่งไปไม่สนใจอะไรเลยใช่ไหมเพราะว่าข้างหลังอาจจะมีอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบเลยไฟดับ ขอวิ่งยาวๆโอเคไฟเปิดแล้ว ไม่น่ามีอะไร เอ้ย ผมว่ามันมาแล้วล่ะผมว่าอย่างเงี้ย เฮ้ยหาประตูก่อน อุ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่ประตูนี่มันเหมือนเป็นทางที่เรามานี่หว่า นี่มันทางที่เรามา เดี๋ยวเราไปหาประตูอุ้ย เพราะว่ามัน รูปภาพมันดูหลอนแปลกๆอันนี้เอ้ยอะไรโอ้แมงมุมโอ้มีการมีแมงมุมกัดด้วยทุกคนได้กุญแจที่ไม่รู้จักมาแล้วโอเค เดี๋ยวไปหาประตูน่าจะต้องไปเปิดประตูถัดไปนั่นแหละที่เราจะไปเนี่ย โอเคประตูนี้เลย ไปเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนมีใครแอบจ้องมองเราอยู่ แล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกัน คุณย่าแอบจ้องมองเราอยู่กันเลย โอเคงั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่า เพราะตอนนี้ก็มา ใกล้ครึ่งทางแล้วเอ้ย cutscene อะไรเนี่ย เปิดกล้องวงจรปิด โอ้โห นี่น่าจะเป็นทุกห้องที่เราผ่านมาแน่เลยเมื่อกี้ โอเค แล้วมีอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย หรือพวกคุณย่าเรา กลายเป็นผีไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย นาฬิกา นาฬิกาอะไรอ่ะ แปลว่าต้องเกี่ยวกับอะไรแน่เลย มาบอกให้นาฬิกา เอ้ย โอ้กระดูกยืน ไม่ใช่ นึกว่าโดนซะแล้วไปต่อกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ มาถึงเกือบถึงครึ่งทางแล้ว ดูจากการมุดท่อมานี่ อาจจะเจออะไรบางอย่างเลย เฮ้ย ทุกคนตอนนี้แบบ คือ มันมืดมากอะอะไรเนี่ย ดูดิ มองอะไรแทบไม่เห็นเลย มีแต่มองเห็นแต่กระดูก โอเค ดูเหมือนว่าเราต้องหากุญแจ โอเคแปลว่าเราต้องไปอีกทางหนึ่งแน่นอน โอเค จากนั้นก็ทำการเก็บมาเลย แล้วก็ไปห้องเดิมที่เราไปประตูมาเมื่อกี้ อีกคืออีกทางหนึ่งนั่นแหละ มันก็อยู่แค่อีกทางหนึ่ง โอเค มาแล้ว ไปเลย โอ้ย ทำไมมันเหมือนจะมี jump scare ได้ทุกเมื่อเลยเนี่ย โอเค ไปเลย โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย มีใครแอบมองเราอยู่แน่เลย มีใครแอบจ้องมองเราอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ขอทำการเข้าไปในห้องนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันมีห้องอะไรสักอย่าง น่าจะเอาไว้ให้เปิดแหละ เพราะไม่งั้นไม่น่ามี โอเค ได้คีย์หลักมาแล้ว จากนั้นเราให้เราไปไหนต่อ โอเค ให้เราเปิดประตูนี้ใช่ไหมจากนั้นก็เข้าไปเลย แล้วก็ ไปตรงที่ไม่น่ามีอะไรห้องนั้นน่าจะให้หาคีย์เฉยๆแหละแต่ดีนะผมเข้าห้องแรกก่อนไง เลยแบบเจอก่อนอะไรเงี้ยจะได้เดินตรงไปเลย จะได้ไม่โดน jump scare โอเค นี่ไง นี่คีย์หลักเปิดประตูเลย อุ้ย นี่ห้องอะไร ห้องเก็บของเหรอ โอ้ เหมือนเขาวงกตเป๊ะเลยอะห้องเก็บของพวกนี้ โอเค เราทำการเดินกันต่อเลยดีกว่า เพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ครึ่งทางแล้ว อาจจะครึ่งทางแล้ว เพราะว่ามันแบบเหมือนเริ่มมีห้องใหม่ๆมานะ ก็ตอนนี้ก็มีห้องอะไรไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นห้องแบบเอาไว้เก็บของใช่ไหมเออ น่าจะประมาณนั้น แล้วห้องนี้ก็เฮ้ย ทางออก นี่คือทางออกแล้วเหรอ อย่าบอกนะจบแล้วอะจบไวเกิน โอเค เดินไปกันต่อเลย เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบใกล้ถึงแล้ว หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่ามันหลอก โอเคเจอประตูเปิดไปเลย แล้วก็เหมือนจะแบบ มีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ หา3คุกกี้ โอเคต้องไปหาคุกกี้3อัน ได้เลย เดี๋ยวหาตามห้องใช่ปะ โอเคห้องนี้น่าจะเป็นห้องแรกกันที่มีคุกกี้หรือเปล่า ไม่มีว่ะทุกคนห้องนี้ เดี๋ยวไปดูห้อง ต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องนี้ไม่น่ามี โอเคเหมือนห้องนี้จะมีคุกกี้2ละ แล้วก็มีหน้าแมวยืนเหวออยู่ด้วย นะเหวอว่าโอ้โหเข้ามาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุกกี้ ที่อีก2อันที่เราขาดอยู่เดี๋ยววันน่าจะอยู่อีกทางหนึ่งหมดเลย เพราะว่าห้องนี้มีทางนี้มีแค่คุกกี้อันเดียวเองเฮ้ยตัวใครเดินวะเนี่ย อะไร ใครเดินไปแล้วอะ เอาเดินเข้าไปในห้องนั้นแล้วแปลว่าห้องนั้นต้องมี jump scare หรือเปล่า เพราะว่าเดินเข้าไปแล้วนะครับ ระวัง jump scare เลยเนี่ย โอเคไปต่อเลย คุกกี้ที่3โอเคเก็บมาแล้วไปต่อไปต่อขาดอีกอันเดียว น่าอยู่ห้องไอ้นี่แหละห้องวิญญาณ ห้องที่วิญญาณร้ายเขาเดินเข้าไปครับตัวมันดำเข้าไปในเอ้ยอะไรวะโดนอะไรอะ แมงมุมอีกแล้วแน่เลยแล้วแมงมุมมันชอบมา โอเคคุกกี้ที่3ได้มาแล้ว แล้วก็เดินไปไหนต่อ เดินอ๋อเดินเอาไปวางนี่หว่าเราต้องเดินเอาไปวาง ครบ3อันแล้วจะทำการฮะมีอะไรเกิดขึ้น ประตูปลดล็อกได้เองเก็บคุกกี้แค่3อันเองนี่นะโอเค วางเลย อีกอันก็คุกกี้อันที่1วาง โอเคครบแล้วไปเลย ต้องมีอะไรแน่เลยข้างหน้านี้ โอเคเดี๋ยวเราขอทำการเดินต่อไปเลยแล้วกัน เพราะว่าอีกทางหน้าอีกยาวไกล เฮ้ยห้องแดงๆมีการโผล่ไม่เห็นเล็กน้อยด้วย ห้องแดงแจ๋เลยเมื่อกี้โผล่ไม่เห็นเล็กน้อย โอเคนี่เหมือนจะเป็น backroom นะครับ ก็ น่าจะเป็น backroom ที่เราต้องหาห้องให้เจอนั่นแหละเดี๋ยวขอไปหาห้องก่อนเพราะว่าน่าจะดูทรงแล้วน่าจะนานอะถ้าเดินใน backroom เนี่ย โอเคตอนนี้เจอทางที่ถูกแล้วแล้วก็เดินกันไปต่อเลยดีกว่า เพื่อมันคือมันแบบหลงเลยอะเมื่อกี้หลงมาตั้งนานกว่าจะเจอทางเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทุกคนมันสั่นแปลว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมผมจะไม่หันหลังไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราหันไปเนี่ยเราจะเจอก็ได้นะขอวิ่งอย่างเดียวเลยแล้วกันเปิดประตูเปิดประตูวิ่งไปเปิดประตู โอเคเปิดประตู ข้างหลังมันมาแน่ละรีบไปก่อน โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวเมื่อกี้ข้างหลังมันน่าถ้าหันไปนี่น่าจะเจออย่าทำมันคืออะไรวะ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยตอนนี้ อือหือ jump scare เลยเพิ่งเปิดประตูเอง ต่อหน้าต่อตา เหมือนว่าตอนนี้น่าจะใกล้เสร็จใกล้จบแล้วเพราะว่า jump scare บ่อยมากตอนนี้ คือ jump scare มาอีกแล้วอันนี้คืออะไรกระถางต้นไม้วางไว้กลางห้อง เฮ้ยบนไดนี่คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะขึ้นไป ทำไมมันดูทางเฮ้ยใครนอนอยู่นะ เฮ้ย อะไรอะ ยิ้มไม่ เอา ยิ้มเฉย คือว่าคนที่นอนเมื่อกี้แน่เลยคุณยายนอนอยู่ คุณยายมาหลอกอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไป ไม่น่ามีอะไรนะห้องนี้น่าจะเอา jump scare ให้หลอกเฉยๆอะ หลอกให้ jump scare แน่เลย ไอ้ต้องใช้ key แกโอเคแปลว่าห้องเมื่อกี้แหละเพราะว่าที่เราโดน jump scare ไม่น่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ค้นดูนะผมมาลงมาเลย น่าจะไปห้องที่มี jump scare ห้องเดิมโอเคปีนบันไดขึ้นไปเลย ตอนนี้เราก็ใกล้จะจบแล้ว น่าจะใกล้จบแล้ว โอเครับ key มาแล้วก็ไปห้องเดิม โอเคไปกันเลยตอนนี้ก็ มาถึงอุ้ย หลุมอะไรวะเนี่ย อ๋อห้ามเดินตกหลุมโอเคมันจะต้องห้ามเดินตกหลุมนะไม่งั้นเราต้องปีนขึ้นมาใหม่ แปลว่าเราต้องเดินไปอย่างเดียวเลยเดินตรงไป ตอนนี้คือห้ามตกหลุมเด็ดขาดโอเคเดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวก่อนนั่นคืออะไรเนี่ยขอหลบก่อนแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวมันชนเราแน่ ตัวอะไรวะเนี่ย หลบหลีกให้เลยเดี๋ยวกลัวโดนชน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปไหนต่อ นี่ต้องเดินตรงไปเหมือนเดิมเลย เก็บประตูโอเค อุ้ย มันเกี้ยวกาดมันเกี้ยวกาดแล้วทุกคนมันโยนกระถางต้นไม้ใส่ผมแล้ว อะไรในเครื่องหมายงงๆไม่สนใจแล้วขอวิ่งก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเหมือนมันจะเกี้ยวกาดเราแล้วตอนนี้ โอเควิ่งออกไปทางออกเลย โอเคนี่คือทางออกแล้วใช่ไหมออกจากบ้านโอเค ได้กลับบ้านแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมว่าไม่ใช่ <laughs> อยู่ดีนะหลบทันหลบดิจิตอลอ่ะ เอ้ยนี่ไงได้รับเหรียญตาโอเคแปลว่าเสร็จแล้ว บางครั้งสิ่งต่างๆ ก็ไม่ใช่อย่างที่เห็น คืออะไรวะทุกคนแปลว่าเมื่อกี้ก็ของปลอมมาเลยอ่ะ ไม่ใช่คุณยายตัวจริงอ่ะ เข้าใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้า ผู้ที่มีความกล้าหาญประสบความสำเร็จมากขึ้น โอ้โหมีฉาก คำคมให้กำลังใจ มีชีวิตสำหรับวันพรุ่งนี้ มาแนวคำคมซะแล้วล่าสุด <laughs> คือแบบหลังจาก jump scare เต็มที่คำคมมาบทหนึ่งเสร็จสมบูรณ์โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Dogking TK นะครับ เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันที่ chapter 2กันดีกว่าวันนี้ก็เอาแค่ chapter 1ก่อนเลยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map ใต้คลิปเลย